ตีสามตรงคืนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าคู่นี้นะครับลิเวอร์พูลครับวันนี้จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนทีมแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดนะครับทีมแชมป์รายการนี้มากที่สุดนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าโคตรน่าดูเลยนะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ ไปดูที่ทีมอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับผลงานของลิเวอร์พูลนี่โอ้โหช่วงหลังนี้ร้อนแรงสุดๆครับเป็นทีมที่ร้อนแรงที่สุดในโลกณเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสิบสี่นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับอาเน่สอรอนะครับพาทีมชนะไปสิบสามนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็ไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับฟอร์มการเล่นนาทีนี้เจอกับใครก็ได้นะครับแล้วก็สู้ได้ทุกทีมนะครับสำหรับทางลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนวันนี้นะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางลิเวอร์พูลนะครับที่เข้าไปเช็คดูนะครับก็จะมีนักเตะอย่างฮาวิเอลเลียตครับอาริซงเบเกอร์เฟเดริโกเคียซ่านะครับเดียโกโชตาสี่คนนี้มีอาการบาดเจ็บเล่นไม่ได้นะครับส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมอย่างเรอัลมาดริดนะครับตัวที่มีอาการบาดเจ็บก็จะมีทางชัวเมนี่นะครับวินิซิอุสจูเนียร์ลงไม่ได้เกมนี้ตีโบกูตัวเจ็บครับดาบิดอาราบาเอแดมิลิเตารวมไปถึงทางโรดิโก้ด้วยนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับดูจากตัวผู้เล่นบาดเจ็บนี่ดูเหมือนว่าทางมาดริดจะมีตัวเจ็บมากกว่านะครับก็มีทั้งวินิซิอุสโรดิโก้เอแดมิลิเตาดาบิดอาราบาพวกนี้เจ็บไปหลายคนเลยครับชัวเมนี่ด้วยนะครับ ส่วนผลงานนะครับ ของทั้งสองทีมครับลิเวอร์พูลในเกมนัดล่าสุดครับในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามสอง ครับเป็นเกมสุดมันพลิกแซงเอาชนะในช่วงท้ายเกมครับต้องบอกว่ายังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับลิเวอร์พูลนะครับส่วนมาดริดเองครับ หลังจากที่มีช่วงที่ไม่ดีนะครับที่แพ้คาบ้านให้กับบาร์ซ่าไป ศูนย์สี่ แล้วก็แพ้คาบ้านให้กับมิลานไป หนึ่งต่อสาม ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหลังจากนั้นครับสองเกมให้หลังก็สามารถรีดฟอร์มเก่งกลับมาได้นะครับเปิดบ้านชนะโอซาซูน่า สี่ศูนย์ เกมล่าสุดเมื่อช่วงสุดสัปดาห์นะครับบุกไปชนะเลกาเนต สามศูนย์ นะครับก็ถือว่าคืนฟอร์มเก่งกลับมาได้นะครับเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่สู้สนุกเลยครับ สำหรับ line up ในการลงเล่นวันนี้นะครับที่ผมเข้าไปเช็คจาก WhoScored ครับของลิเวอร์พูลครับผู้รักษาประตูจะเป็นเคเลเฮอร์ครับเซนเตอร์เป็นเฟอร์กิลฟานไดจับคู่กับโคนาเต้แล้วก็แบ็คขวาเป็นคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นทางซิมิคัส มิดฟิลด์คู่กลางครับกลายเป็นเบิร์ดกำลัง top form ครับจับคู่กับแม็กอลิสเตอร์เกมรุกก็จะมีหลุยส์ดีอาร์สครับเคอร์ติสโจนโมซาร่าแล้วก็ดาวินนูนเยสครับนี่เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับระบบการเล่นวันนี้ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นทางลูนินนะครับเกมรับมีลูคัสบาสเกตครับมีราอูรูดิเกอร์นะครับเฟอร์ลองเมนดี้ส่วนแดนกลางครับจะมีเฟเดวาเวเด้ครับลูก้าโมดิชคามาวินกาแล้วก็จูดเบลลิงแฮมครับแล้วก็คู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้เป็นทางเอ็มบาเป้จับคู่กับดาวรุ่งอย่างเอนดริกเลยครับคู่นี้ก็ถือว่าน่าดูเลยครับ คู่นี้ครับถึงแม้ว่าช่วงหลังครับลิเวอร์พูลจะมีผลงานที่ดีมากๆดีโคตรๆเลยนะครับเกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่โอ้โหถือว่าเล่นไปสี่นัดชนะรวดทั้งสี่เกมครับเก็บสิบสองแต้มเต็มนะครับส่วนมาดริดตอนนี้อยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดของตารางนะครับชนะสองแล้วก็แพ้ไปสองวันนี้มาดริดเองก็จำเป็นนะครับต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับ น่าจะเป็นเกมที่สู้สนุกเลยครับ ลิเวอร์พูลครับก็ถือว่าผลงานในช่วงหลังก็อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นเลยครับผลงานดีจัดๆเลยครับสิบสี่เกมหลังสุดชนะไปสิบสามเสมอหนึ่งไม่แพ้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในการเผชิญหน้ากับทีมอย่างเรอัลมาดริดครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกันในครั้งไหนไม่เคยง่ายเลยครับสำหรับทางหงแดงลิเวอร์พูลครับเกมนี้ต่อให้เล่นที่แอนฟิลด์เองก็ตามนะครับเพราะสถิติย้อนกลับไปดูนะครับคู่นี้เวลาเจอกันนะครับแปดเกมหลังสุดในการเจอกันทุกรายการที่เผชิญหน้ากันนะครับปรากฏว่าลิเวอร์พูลครับไม่ชนะมาดริดเลยครับแม้แต่เกมเดียวเท่านั้นยังไม่พอครับเป็นมาดริดครับที่ชนะลิเวอร์พูลไปถึงเจ็ดนัดนะครับแล้วก็เสมอกันไปอีกหนึ่งเกมนะครับก็ถือว่าเป็นบอลแพ้ทางอย่างสิ้นเชิงนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเกมนี้มันจะเป็นอย่างไรลิเวอร์พูลที่ฟอร์มดีที่สุดในโลกณเวลานี้เจอกับทีมที่เขี้ยวที่สุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผลมันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดถามให้ผมวิเคราะห์ในเกมนี้นะครับผมก็มองว่าลิเวอร์พูลครับก็ถือว่ามักจะแพ้ทางทีมอย่างเรอัลมาดริดนะครับส่วนลิเวอร์พูลเองก็หลายๆอย่างกำลังลงตัวครับเกมรับก็ถือว่าแข็งแกร่งครับฟานไดค์กับโคนาเต้ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางครับกลายเป็นเบิร์ดกำลังท็อปฟอร์มครับเกมรุกก็แน่นอนครับฟอร์มการเล่นของโมซาลาห์ก็ยังเป็นที่พึ่งได้เสมอครับนี่คือจุดเด่นของลิเวอร์พูลครับ ส่วนจุดเด่นของมาดริดนะครับช่วงหลังนี้เอ็มบัปเป้ก็กลับคืนสู่ฟอร์มเก่งได้แล้วเหมือนกันนะครับเริ่มเล่นได้แต่ด้วยปัญหาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นวันนี้ก็ถือว่าเยอะเหลือเกินนะครับก็อาจจะต้องใช้จังหวะฉาบฉวยแล้วก็การวางแผนจากอันเชลตินะครับซึ่งมาดริดก็มักจะทำได้ดีนะครับในสถานการณ์ที่ตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับโป้งเดียวปิดบัญชีได้อะไรประมาณนี้ครับ เกมนี้ถ้าเกิดดูจาก ทุกปัจจัยแล้วนะครับผมก็เชื่อว่า ด้วยฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลณชั่วโมงนี้ครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านผมว่าจะไม่แพ้นะเกมนี้เพราะมาดริดตัวเจ็บเยอะนะครับขาดวินิซิอุสขาดโรดิโก้พิษสงการเข้าทำน่าจะลดลงไปพอสมควรนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทีมอย่างมาดริดก็เป็นทีมที่เขี้ยวเหลือเกินในรายการนี้นะครับแล้วก็ head to head อย่างที่ผมเรียนไปก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่ามันไม่เคยง่ายสำหรับลิเวอร์พูลในการเจอเรอัลมาดริดครับดังนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสครับที่อาจจะออกหน้าเสมอครับน่าจะเป็นเกมแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้นะครับที่ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ชนะคู่แข่งนะครับซึ่งถามว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลไม่ชนะเสียหายไหมผมก็มองว่าก็ไม่ได้เสียหายนะครับเพราะว่าดูจากแต้มเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นหนึ่งในแปดทีมวางในรอบต่อไปอยู่แล้วนะครับคงจะไม่พลาดนะสำหรับทางลิเวอร์พูลนะครับส่วนมาดริดเองวันนี้ก็จำเป็นต้องมีแต้มให้ได้นะครับดังนั้นก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอสูงนะครับสำหรับเกมคู่นี้ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับตีสามตรงคืนนี้ลิเวอร์พูลครับทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในโลกณเวลานี้เจอกับมาดริดที่เขี้ยวที่สุดในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคิดว่าผลมันจะจบลงอย่างไรคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์อยู่ณเวลานี้นะครับขอแนะนำนี่เลยครับ Suzuki Deal of the Year ครับดีลพิเศษส่งท้ายปีจาก Suzuki นะครับมีให้เลือกสองออปชันนะครับออปชันแรกครับเลือกรับส่วนลดสูงสุดกว่า แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็ผ่อนนานสูงสุดกว่า เก้าสิบเก้า เดือนนี่คือออปชันที่หนึ่งออปชันที่สองนะครับก็ฟรี Suzuki Worry Free Program นะครับโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึงเจ็ดปีครับมีให้เลือกสองออปชันคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับหากใครสนใจนะครับก็ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับโปรโมชั่นนี้นะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับแล้วก็ใครสนใจไปได้เลยนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรือว่าอยากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki นะครับ